สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเด้
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอม
ยูมื้อนี้น้องบอมน้องยูก็จะมา reaction คลิปงานรับปริญญาที่ประเทศไทยนะ ว่าจะเหมือนที่ประเทศลาวบ่เนาะจะยิ่งใหญ่คือกันบ่จะเป็นแบบใดเนาะก็เป็นครั้งแรกของบอมกับยูที่จะได้มาเบิ่งงานรับปริญญาที่ประเทศไทยเด้ออันนี้ก็จะเป็น
แม่น แม่น
reaction คลิปงานรับปริญญาไทยเนาะแล้วก็เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ให้แก่สองคนเฮาบางที
เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งหรือเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่สองคนเราจะอาจจะมีก็ได้เนาะเอาเก็บไปคิดเนาะ <laughs>
แม่น เนาะ แม่น บางทีเราสองคนอนาคตบางทีจะได้ไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ฝึกไว้เนาะว่าต้องเกียมหยังแด่
แม่น
เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าสิยิ่งใหญ่แล้วก็สิเหมือนประเทศลาวบ่อันนี้ก็เป็นreaction ของสาวลาวเนาะจะมา reaction คลิปรับปริญญาที่ประเทศไทยเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันว่าจะเหมือนกันบ่เนาะ
น้องอยู่ฝันมันยิ่งใหญ่มากว่าจะไปรับใบปริญญา ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเรียนต่อเลย <laughs> อาจได้ไปเรียนโอกาส
โอกาสโอกาสหน้า
แม่น โอกาสบางเทื่อได้ไปเรียนประเทศไทยเนาะ เราก็สิได้ฝึกเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยเด้อทุกคน
อันนี้เป็นขั้นตอนกะเกียม <laughs> อืมโอ้
โอ้ ยิ่งใหญ่เนาะ
แม่น
ป๊า ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย
อันนี้จะแม่นไผเนาะ
องค์หญิงมะ
อันนี้ ประมาณนั้นถ้าเฮาเว้าเฮายังบ่รู้คำศัพท์เนาะทุกคนว่าจะออกชื่อแบบใดเนาะถ้าเราเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะ
แม่น พระมหามาราชินี
ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ
งานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะทุกคนมีลูกน่าจะเป็นลูก
ลูกของ
ลูกในหลวงซะแม่นบ่หรือว่าหลานวะลูกวะ
แม่น ลูกของในหลวงเนาะ
น่าจะเป็นลูก เพิ่นลงมามอบให้เลยเนาะ
จะบ่รู้ว่าสิเอิ้นหยัง เอิ้นนายหญิงว่าเอิ้นจั่งใด เอิ้นมะเห เอ๊ย บ่แม่น <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันรู้อิหยังหลายเนาะ
เนาะเพลงมาแล้วตื่นเต้น
เหมือนว่าตัวเองได้ไปรับนำเขาเลย โอ้ เจริญ อ่านว่าจั่งใด
ทรงพระเจริญ
อ๋อ <laughs>
<laughs> จับมือได้แม่น้องอยู่อ่านชื่อ
ป๊า เป็นระบบระเบียบขนาดเลยทุกคน มีพระอาจารย์มีหลายคนเนาะ
ยัง ยังเบิ่งไปก่อนเรายังบ่ทันเข้าใจง่ายอันนี้แค่เริ่มต้นเราก็ตกใจขนาดนี้แล้ว โอ้คนมาหลายเนาะ
ป้าคนหลายเนาะ ป้าเป็นงานยิ่งใหญ่ขนาดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นงานรับใบปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทเฮาก็ยังบ่ฮู้นะฮู้แต่ว่าไปรับปริญญาเนาะ <laughs> เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งเลยของบอมกับยูก็ว่าได้เนาะ
แม่นเพื่อในอนาคตเนาะ ในวันนี้ <laughs> คือบ่ได้ยินเสียงบ่ปอม
เพิ่นลืมเพิ่นกะเพิ่นยังอันนั้นเด้
เออ
ยังมีการอันนั้นอยู่ นี่
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท
ได้ยินละ
ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ณรงค์อยู่ถนอม
คนหลายเนาะ
นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์วะ ไม่ใช่ด็อกเตอร์แล้ว
ในนามสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ต้องมีการ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อม
กราบใบก่อนเนาะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วราชอาณาจักร
โอ้
และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ราชภัฏ
ในวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ที่ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จในวันนี้ ยังความปลื้มปิติแก่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ข้าราชการ และบัณฑิตที่เฝ้าอยู่ณที่นี้โดยทั่วกัน ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระวโรกาสกราบทูลรายงานการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีโดยสรุปดังนี้
ตื่นเต้นแทนเขาจะได้รับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์คุณภาพ ดำเนินโครงการวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพ จนได้ค้นพบสายพันธุ์ของมด ผีเสื้อกลางคืนและงูซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลก โครงการตามยุทธศาสตร์ราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาศักยภาพด้านผลผลิตทางการเกษตร สืบสานโครงการสืบเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน ในวโรกาสอันเป็นอุดมมงคลและฤกษ์นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระวโรกาส กราบทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ กับขอพระราชทานพระวโรกาส กล่าวคำสดุดีเกียรติคุณผู้ทรงคุณวุฒิที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ประสาทปริญญากิตติมศักดิ์โดยสังเขปดังนี้ นางสาวอรัญญาเจริญพงษ์หงษา อายุ 47 ปี ผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นชาติพันธุ์มอญ
อันนี้จะแม่น น่าจะเປັນຜູ້ໃຫຍ່ໄປຮັບກ່ອນເນາະ ໜ້າຈະເປັນປະລິນຍາອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ແນ່ໃຈເທື່ອ
และการศึกษาวิจัยด้านมอญศึกษา ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลตัวอย่าง และเป็นบุคคลสำคัญในวงการศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดกาญจนบุรี ควรแก่การยกย่องเป็นอย่างยิ่ง สภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เห็นสมควรให้ได้รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยว เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระวโรกาสเบิกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ดังนี้ ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นางสาวอรัญญา เจริญหงษา
โอ้ ก่อนจะไปรับต้องขนับก่อนนะคะ
ในวโรกาสต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระวโรกาส กราบทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
โอ้ ปริญญาบัตร
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จำนวน 780 คน แยกเป็น ปริญญาบัณฑิตจำนวน 730 คน ปริญญามหาบัณฑิตจำนวน 41 คน
โอ้
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตจำนวน 9 คน
แบ่งออก
ดังรายนามที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและคณะ
คนอาวุโส
จะได้กราบทูลตามลำดับ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อธิบາຍບໍ່ຖືກນະ.
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายณรงค์เดช รัตนานนท์เสถียร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ขอพระราชทานพระวโรกาส เบิกรองศาสตราจารย์ณรงค์ อยู่ถนอม นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
โอ้ เพิ่นก็
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิต
ผู้หญิงน่าจะแม่นแบ
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
ແບບກົ້ມລົງແບບທາງຫົວເຂົ່າເລີຍເນາະ ຜູ້ຊາຍຈະແມ່ນແບບ
จะจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ภายหลังที่ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้ว
เบิ่งอีกต่อไปก่อน
รองศาสตราจารย์ณรงค์ อยู่ถนอม
ນີ້
ໂອ້ ຮອງສາດຕາຈານ.
อยากได้จัง
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระวโรกาส เบิกผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
มาหลายเลยได้
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ลุกขึ้น
ดังมีรายนามต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2559 และ
<laughs> ป่ຽນທ່າຕະຫຼອດ
2560 ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวระพีพันธ์ อูอรุณ นางสาววาสนา ผลาเลิศ นางสาวเมธาวี อนันต์ชัยลิขิต นางสาวจันทิมา เสนาพิทักษ์ นางสาวคณิษฐา สังยืนยง นายใน นางสาวนิสลักษณ์ หนองสูง
ฝึกไว้
นายกิจเฉลิม มีประเสริฐ นางสาวกชกร กันภัย
อ๋อ ເຂົາເຈົ້າ
นางสาวสุปรียา บัวสด นายกิติพงษ์ ศรีสุข นางสาวสุนิสา เพ็งมณี นางสาวธิดารัตน์ ปานพงศรี นางสาวเกษรา คุดเครือ นางสาวจิรพร นาสา นางสาวคณิษฐา ธนูทอง นางสาวอรพรรณ บุญมี นายตีธรพัฒน์ วราวุฒิวิเชียร นายพิทยา แสงพราย นางสาวมินตรา แก้วพึ่ง นางสาวสฟีน่า หมันหลิน นางสาวสุภนันท์ มงคลมาศ นายทิวา วิรัตรุ่งเรือง นางสาวทิพวรรณ เหมือนอ้อย นายวสันต์ ปานนคร นายมนัสวี ศรีนวล นางสาวกนิกา โคตรปุ้ย นางสาวปารมี จำปี
ออกไป
นางสาวดวงพร ยังอยู่
ออกไป ตอนออกไป ผู้หญิงเขาเจ้าจะກົ້ມລົງ
นายเกรียงไกร เอี่ยมสะอาด
ກົ້ມລົງແລ້ວກະ
นางสาวณัชพัฒน์
ຫົວເຂ່າລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ
นางสาวนันทิยา นันทเขต
ผู้ชายก็จะ
นางสาวไพวรรณ โชติชัยกร ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 นางสาวรัตนา ศิลาทอง นางสาว
ตะลึงมากเลย บอมกับยูกะหาแต่เคยเห็นครั้งแรกนี่เนาะ หาแต่ได้ดู
นายวชิรวิทย์ เดชบุญ นายสุภกิจ มาลัย นายอภิสิทธิ์ บัวประหลอด นางสาวพนารินทร์ สุวรรณิขะ นางสาวจิรรัตน์ ขันตี นางสาวนิสรัตน์ วังแก้ว นางสาวรัชนีกร แสงอรุณ นางสาวนิตยา สาบัว นางสาวพพิมล สารรม นางสาวปนัฏฐา แบขุนทด นางสาวปริศนา กุลศรี
ຍິ່ງໃຫຍ່
นางสาวมานิดา แก้วตาสาม
ເປັນລະບົບລະບຽບເນາະ.
นายกชานนท์ พงษ์สวัสดิ์
ແມ່ນ ເປັນລະບົບລະບຽບ.
นางสาวพิชญาภา สายมโน ว่าที่ร้อยตรีหญิงจริยา
ຍ່າງລຽນກັນ ລຽນກັນ.
นางสาวนฤมล อุตสาหะ นางสาวสิริยุคล บวร นายวีรพัฒน์ แก้วกันพันธ์ นายธนัญชัย กระต่าย นางสาวพัฒพรสืบยิว
ອ່ານໄວເນາະ ແບບຟັງບໍ່ທັນເລີຍ.
นายทัพไทย ใจดี นางสาวนิตยา ดีกึ่ง นางสาวพรนภา ผลอุดม นายปฐมพงษ์ เด่นดวงใจ นางสาวจิมา ถิ่นโพวงศ์ นายพิพัฒน์พล ฟั่นเต็ม นางสาวชนภักดิ์ ซาลิม นางสาวกนกวรรณ บัวขม นางสาวกนกวรรณ แก้วศรีงาม นางสาวเกษร สุริยทน
ปริญญาครุศาสตรบัณฑิต นางสาวกชกร มีถาวร นางสาวกนกเกียรติ ยาเตี้ย นางสาวกนกวรรณ จันทราว นางสาวกนกวรรณ มาคุ้มทัพ นางสาวกมลชนก กำเนิดเพชร นางสาวกรกนก ฉัตรสุวรรณ
โอ้ บัณฑิต
นางสาวกรกนก เปรมปรี นางสาวกรกนก การภักดี นางสาวกัญญาดา เจริญคันกุล นางสาวกนิกา จิตผ่องแท้ นางสาวกนิกา ภาคเพียร นางสาวกิยา
ຕະລຶງກັບຄວາມອ່ານຊື່ເນາະ ເພິ່ນອ່ານໄວຂະໜາດເລີຍ.
นางสาวกฤษณา สมเทพ นางสาววินธิดา ศรีกำพา นายกำพล พรหมมา นางสาวกัญจิรา สอนท้วม นางสาวกัญจนา คำสุขใส นางสาวกนิมา สอนใจ นางสาวกรเกตขวัญอ่อน นายกิตณรงค์ไกรทอง นายกิติพงษ์พุ่มแสง นายกิติพงษ์สุขมาก นางสาวกิติมาบริบูรณ์ นางสาวกิติยาศรีร่มเย็น นางสาวเกราใจอดทน นางสาวเกษราโอใกล้ นางสาววัญนกยอดยศ นางสาวเกมจิราเปลี่ยนขำ นางสาวเขมัญญาเอกสกุล
ปานเฮาได้ไป
นายคณนาแสนมิตร นางสาวจรวยพรแก้วแดง นายจักริดเกียรติไทยสงฆ์ นางสาวจินนาคุ้มกระโทก นายพิรพัฒน์ภูสำราญ นายเจียศักดิ์มณีวรรณ นางสาวจิรพรไกรเทพ นางสาวจิรพรประชุมแดง นายเจรยุทธจันทอง นางสาวจิรวดีหนูขาว นางสาวจุฑามณีพงษ์พุ่มพันธ์ นางสาวจุฑาวดีนาเมืองจันทร์ นายจุมินวัฒน์กุลว่าที่ร้อยตรีหญิงเจนิลาศรีตะวัน นางสาวเจนลาสว่างศรีว่าที่ร้อยตรีหญิงเจนลาเหลืองแดง นายฉัตรชัยแซ่อึ้ง นายเฉลิมพลภักดีเพี้ยน นางสาวชนาพรจันแดง นางสาวชนิดาคำไฮ นางสาวชนิดนาแสนแก้ว นางสาวชนิดาบุตรโชติ นางสาวชลินีบุตรอาจ นางสาวชุติมาเตียวคุย นางสาวชุติพรเมฆบุตร นางสาวโชติตาจันสุข นางสาวสริตาจนงโรจน์ นางสาวทิตาพรล้านคำ นางสาวณัฐการประชีรัตน์ นางสาวณัฐินีเทียนทอง นางสาวณัฐิดานิพรรำ นายณัฐวุฒิผ่องแผ้ว นายณัฐวุฒิชัยน้ำอ้อม นางสาวนรภัสแก้วระยะ นางสาวดวงจันทร์ม้าวง นางสาวดวงสมรหงส์เวียงจันทร์ นางสาวดารัตน์อินทรกุล นางสาวดุลดีพวงเงิน นายต่อฉัตรสนพลาย นายตุลานิวธรรมลบ นายธนนท์ประหยัดทรัพย์
คักเนาะ วิธี
นายทศพลพวงแย้ม นางสาวทับทิม
ไปรับปริญญาเนาะ
นางสาวธนวรรณวัจุดวงศ์ นางสาวธนีอึ่งชื่น นางสาวธนวรรณสุขเจริญ นางสาวธนวรรณสุขเจริญ นางสาวเทพลินพันโกฏ นายธราวงศ์สิทธิ์กังวาน นายธรรมนุชอยู่เอี่ยม นายธรรมนูญศรีนวล นายธวัชชัยยำสุขสวัสดิ์
นี่เนาะทุกคน เป็นจั่งใดเนาะ ในการ Reaction คลิปนี้ก็จบไปแล้วเนาะ ในการรับปริญญาของประเทศไทยเนาะ อู้ ตะลึงไปเลย
แม่น มีความสุขกับเพิ่นเนาะ แม่น เดี๋ยวสิถามความรู้สึกของน้องยูเป็นจั่งใด
เหมือนเฮาได้ไปอยู่นำเพิ่น ได้ไปฮับนำเพิ่นเนาะ เฮาก็มีบทเรียนยิ่งใหญ่เนาะ บางทีเฮามีโอกาสเนาะ โอกาสได้ไปเฮียนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ได้เบิ่งงานรับปริญญาประเทศไทยแล้ว สาวลาวคือเฮาเนาะ ต้องอยากได้ไปเฮียนประเทศไทยแน่นอนเนาะ แม่น มีความฝันอยากไปเนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าโควิดหายจั่งซี้ก็อยากมีโอกาสไปเฮียนอยู่ที่ประเทศไทย และตอนนี้เฮาก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ งานรับปริญญาอยู่ที่ประเทศไทยก็ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ เด้อ
เป็นครั้งแรกที่เฮาได้เบิ่ง แล้วก็เป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่อีกเนาะ
ความแตกต่างก็แตกต่างน้อยหนึ่งเนาะ อยู่ที่ประเทศลาว จากประเทศลาว ความยิ่งใหญ่ก็ อู้ อลังการจริงๆ นะคะทุกคน ตั้งว่า 700 กว่าคนนะ
กาย โอ้ ปริญญา 700 กว่าคน และปริญญาดิต 41 คน
ปริญญาดิต ปริญญา อัน เว้าบ่ <laughs> เว้าเป็น
เว้าถืก
เออ เว้าบ่ຖືກ
กะถ้าเฮาเฮ็ดหยังผิดก็พลาดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ถ้าเฮาเว้าหยังบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัย
ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยคลิปนี้เด้อ แม่น เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ ในการ Reaction คลิปรับปริญญาที่ประเทศไทยเนาะ เฮาก็ดีใจเนาะทุกคน ว่าเป็นครั้งแรกของสาวลาวที่ได้เบิ่งงานรับปริญญาประเทศไทย กับตะลึงในเพิ่นอ่านชื่อ แล้วก็ตะลึงในการมีระบบเฮียบฮ้อยดีเนาะ คักขนาด มีโอกาสก็จะอยากไปรับปริญญาที่ประเทศไทยเนาะ แม่น เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าไผมักก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเด้อ เดี๋ยววิดีโอหน้าเนาะ ถ้าไผอยากให้เฮาเฮ็ดหยังก็แนะนำน้องบอมน้องยูมาได้เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย